และนี่ก็คือหาดแสมครับคุณผู้ชมครับจาก นะจุดท่าเรือที่เราเดินทางมาโดยรถสองแถวใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเห็นจะได้ก็มาถึงที่นี่จุดเด่นของที่นี่ ต่างชาติเยอะน่าจะเป็นชาวรัสเซียนะขาวมากการที่เราแต่งชุดเยอะๆเสื้อผ้าเยอะๆมายืนบนชายฝั่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากมันต้องใส่น้อยชิ้นอย่างนี้ เหมือนว่าชาวต่างชาติเขาจะโปรดปรานแดดโดยเฉพาะชาวรัสเซียนะเพราะว่าชาวรัสเซียประเทศเขาจะมีแดดน้อยมาก
แจ็คกี้คือใครพี่
นะครับการที่ใครมีผิวแทนหรือผิวคล้ำเนี่ยจะเป็นคนที่มีฐานะแสดงว่ามีเงินไปเที่ยวต่างประเทศพวกเขาก็เลยอาบแดดกันแบบเต็มอิ่มแล้วคนไทยนี่ก็กลัวดำมากเลยทีเดียวแต่ก็น่ารักเซ็กซี่ทั้งนั้นเลยน้ำใส
ของพ่อมันอ่ะ
ขาวจั๊วะคือหาดทรายละเอียดมากน่าลงไปดิ้นข้างใน พี่ตุ้น ไปนั่งพักในร่มแล้วครับพี่ตุ้นคุณจอร์จแต่อยู่นี่อยู่นี่ดูฝรั่งนี่วันนี้มาเข้าแดด มาออกแดดโอ้โหดูเป็นผู้ชายอะไรกลัวแดด นี่มาแล้วแก๊งเราเป็นไงบ้างพี่ที่นี่
ผม
หาดนี้หาดแสม
ผมกำลังปลงอยู่ครับผมกำลังมองเนี่ยบางคนอาจจะหาว่าเอ๊ะผมไม่ทำไมมองแต่ผู้หญิงใส่บิกินี่อ่ะพี่ก็คิดใช่ไหมแต่ผมมองเพื่อปลงพี่ว่าสังขารคนเราอ่ะมันไม่แน่นอนมันไม่เที่ยง
ครับ
ธรรมะธัมโม
นะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
จริง
ครับผมเนี่ยอย่างว่าเนี่ยพอเราเราอัดอันนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะกลับห้องไป
คือ ครับ นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิสวดมนต์ละ
ครับ
นะครับผม
ๆท่าไหน
คืออืมคุณจอร์จจะสวดท่าไหนเรานะครับผมผมคนดีมากนะครับอย่างเนี้ยครับ
อ๋อ
คุณหลบครับหลบครับหลบครับ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยครับภาพที่ทุกคนเห็นนะฮะ
ครับ
เนื้อหนังมังสาครับของไม่เที่ยงให้ดูทะเลครับเราอยากให้ดูทะเล
อ่า
นะครับเราถ่ายนี่เราอยากให้ดูทะเลนะครับ
ทะเลกลม
นะครับที่นี่คือหาดแสมเราแนะนำไปแล้ว
ครับใช่
นะครับหาดแสมขาวมาก
ครับ
นะครับอยากจะบอก
คือหาดทรายขาวมาก
หาดทรายขาวมากนะครับผม
แล้วเราลงไปสัมผัสพี่หน้าตาพี่เขาเหมือนไปปล้นธนาคารมากกว่าจะมาเรื่องธรรมะธรรมโมแล้วลงตามเข้าไปแล้วเราแต่งตัวดูแปลกมาก เมื่อกี้ก็เป็นอะไรที่ภาคภูมิของพวกเรามาก
เป็นไงครับ อยากจะบอกว่าเราขอกรีดแค่นิดเดียวพอนะครับถ้าเกิดท่านไม่รู้ว่าเราจะกรีดนิดเดียวกรีดยังไงให้กรีดอย่างนี้ครับผม
ใช่
นิดเดียวพอนะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าวงเรานี่เป็นที่รู้จักไปถึงต่างประเทศนะครับมีคนมาขอถ่ายรูป
อ๋อ เฮ้ยผมด้วยผมด้วยขอถ่ายผมหน่อยผมหน้าตาดี
นะครับ นะครับ ผมป่าว่าเขาจำไม่ได้นะเขาเห็นเราแปลกแล้วเขาเลยขอเราถ่ายรูปนะครับ
แล้วก็แต่งตัวอย่างนี้มาลงทะเล
นี่แล้วแล้วแล้วดูแม่คุณก็ถ่ายรูปครับดูแม่คุณก็ถ่ายรูปมา
ดูท่าคุณครับ แม่ถ่ายนิตยสารโอ้โหนี่ลำมาก
โอ้โห กืดกืดกืด
ลำมากด้านหลังลำมาก
กืด กืดเลยกืดเลยนะครับ
โอ้โหอยากจะเป็นน้ำทะเล
เดี๋ยวผมจะไปแอคท่าถ่ายรูปบ้างนะฮะ
อืม
ไงพี่ครับเซ็กซี่ไหมครับผม นี่ครับรอให้มันสาดมาเต็มๆครับ มันจะได้แบบแหกแล้วแบบโอ้โหเซ็กซี่เซ็กซี่อ้าวอ่านี่ครับอ่านี่ครับโชว์ไปครับหัวนมสีชมพูนะครับอันนี้โชว์ให้ดูนะครับ
แล้วมี เฟนเฟอร์เฟนเฟอร์
อ่าอันนี้นะครับนิดนึงนิดนึงอ่าโอ้โหเบลอไม่ใช่หัวนมชิซุกะ
อาบแดดอาบแดดอาบแดด
บ้า นี่นะครับก็คือ ความน่าพิสมัยของหาดแสมนะครับ
ช่วง X Google เรามีข้อมูลที่หา search ดูได้ทางอินเทอร์เน็ต แต่บางคนขี้เกียจ search ก็ดูทางนี้แล้วกัน ใครที่จะเอาหมาไปเกาะร้านด้วยไม่ต้องเสียค่าเรือให้หมานะ บนเกาะร้านมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย และที่สำคัญชาร์จแค่ชิ้นละสามบาทเท่านั้น แร่เกาะล้านหรือขี้เหล็กไหลสามารถงอกได้ เป็นที่เคารพบูชามากบนเกาะล้าน และเป็นของที่ระลึกขึ้นชื่อ เกาะล้านอยู่ห่างจากฝั่งพัทยา เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เรือไปเกาะล้านออกจากพัทยาเที่ยวแรก เจ็ดโมงเช้า และขาออกจากเกาะล้านมีเที่ยวสุดท้าย หกโมงเย็น ที่เกาะล้านน้ำจืดและอาหารทะเลค่อนข้างมีราคานะครับ เช็คราคาก่อนก็ดี
ขอโทษนะครับที่เราทำให้ท่านผิดหวัง เราอาจจะไม่ได้คาบไก่ขึ้นมาก็จริง แต่นี่ครับเราคาบถุงเลมาณเดชน์บอกไว้นะครับ summer อย่างนี้นะครับต้องมีเล นะครับเราก็ทำตามที่ยาย่ากับณเดชน์บอกไว้นะครับมีเลนะครับถ้าเกิดเลใจดีเป็นสปอนเซอร์ให้เราก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ
มีเลมีพวกเราครับ
ครับผมมีเลมีพวกเรา
เฮ้
เรเรเรโรอวทิ้งควิด ฉีกแล้วไม่ขาดด้วยดิ ฉีกเลไม่ขาด เราจะคาบเลไปกินในน้ำ เฮ้ ก็ยังไม่ขาดอีก
ก็บอกเพื่อนก็เตือนแต่เธอไม่มีความสนใจ
นกอะไร
บอกมาวันนกแก้วไง
ทำไม น่ารักอย่างนี้เต้นได้
เฮ้
สำรวยก็ขายสำลีสำลีนั้นมันก็รวยให้ส่วนสำรวยแล้วขโมยหวย
ขโมยหวย
ขออะไรได้อย่างนั้นเลยครับ
สาธุกันครับสาธุกันครับผม
ครับ
อันนี้เป็น พญาผึ้งน้อย
อย่าพึ่งน้อง
โอปะ ซึ่งเหนือเนี่ย
มันจีนแล้วจีนเล่าคนนี้น่ะ
น้องโย มาเสื้อ
ก็รอติดตามแล้วกันครับสำหรับเพลงล่าสัตว์ของเขา
ล่าสุด